มาดูกันต่อค่ะวิธีการสังเกตการหดรัดตัวของมดลูกนะคะในไตรมาสที่ 3 ค่ะไตรมาสสุดท้ายแล้วนะคะคุณแม่ก็คืออายุครรภ์ประมาณ 28 สัปดาห์ขึ้นไปนะคะหรือว่าประมาณ 7 เดือนขึ้นไปค่ะคุณแม่ในช่วงนี้เนี่ยคุณแม่ที่อยู่ในไตรมาสนี้นะจะเริ่มรู้สึกว่ามีท้องแข็งบ้างแล้วนะคะถือว่าเป็นเรื่องที่ปกตินะคะของคุณแม่ไตรมาสที่ 3 ที่จะมีอาการท้องแข็งได้หรือที่เราเรียกกันว่าการเจ็บครรภ์เตือนนั่นแหละค่ะคุณแม่นะคะคือมันจะไม่มีอาการปวดท้องค่ะคุณแม่มันจะมีแค่ท้องแข็งนะคะคุณแม่แต่ว่ามันจะแข็งนานๆครั้งค่ะไม่สม่ำเสมอนะคะนั่งพักนอนพักอาการท้องแข็งก็หายไปนะคะตอนไตรมาสสุดท้ายนะคะจะเริ่มง่ายแล้วค่ะคุณแม่จะเริ่มสังเกตว่าท้องแข็งได้ง่ายขึ้นนะคะแล้วก็จะสามารถคลำได้ด้วยนะคะจะรู้สึกว่าท้องแข็งนะคะเมื่อเอามือวางเนี่ยคุณแม่ก็จะรู้สึกว่าท้องแข็งเลยนะคะจะสังเกตได้ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะวิธีการสังเกตท้องแข็งในไตรมาสนี้นะคะว่ามดลูกมีการบีบรัดตัวจริงหรือไม่นะคะและอาการแบบไหนที่ต้องไปโรงพยาบาลนะคะคุณแม่คะถ้าคุณแม่รู้สึกว่าคุณแม่ท้องแข็งตึงทั้งท้องนะคะแข็งตึงทั้งท้องให้คุณแม่หาที่นอนเลยค่ะถ้าหาได้นะคุณแม่ให้นอนราบเลยนะคะแล้วเอามือสองข้างแตะที่ตรงท้องเบาๆนะคะแล้วให้คุณแม่จับเวลาค่ะภายใน1ชั่วโมงเนี่ยถ้าแข็ง 4-5 ครั้งนะคะถือว่าอาจจะมีภาวะ ท้องแข็งจริงค่ะมีการบีบรัดตัวของมดลูกจริงคุณแม่คะแต่ไม่ใช่แข็งข้างใดข้างหนึ่งนะแข็งข้างขวาข้างซ้ายนิ่มแบบนี้ไม่ใช่นะคะมันต้องแข็งทั่วทั้งท้องนะคะแข็งเหมือนคุณแม่เอามือไปจับลูกแตงโมลูกฟุตบอลเลยนะคะถ้าคุณแม่จับสังเกตได้ว่ามันแข็งทุกชั่วโมงเลยชั่วโมงหนึ่งหลายครั้ง 4-5 ครั้งต่อเนื่องไม่หยุดเลย1ชั่วโมงก็แล้ว2ชั่วโมงก็แล้วแบบนี้ต้องรีบไปโรงพยาบาลนะคะแสดงว่าคุณแม่เนี่ยอาจจะใกล้คลอดแล้ว ไม่ต้องรอให้มีมูกเลือดไม่ต้องรอให้มีน้ำเดินนะคะคุณแม่ท้องแข็งถี่แบบนี้คุณแม่ก็ไปโรงพยาบาลให้คุณหมอตรวจได้เลยนะคะหรือคุณแม่บางท่านก็มีเลือดออกร่วมด้วยเหมือนกันเลือดออกจากช่องคลอดเป็นมูกเลือดก็เป็นอาการอย่างหนึ่งนะคะที่จะเข้าสู่กระบวนการคลอดแล้วนะคะหรือว่ามีอะไรที่มันผิดปกติคุณแม่ก็ต้องรีบไปโรงพยาบาลหรือถ้ามีน้ำคร่ำนะคะไหลออกมาก็ต้องไปโรงพยาบาลเหมือนกันลักษณะน้ำคร่ำที่ไหลออกมาเนี่ยมันก็จะไหลเปียกเลยนะคะคุณแม่บางคนเนี่ยก็จะไหลเหมือนปัสสาวะราดเลยนะคะแต่ถ้ามันไหลไม่เยอะบางคนเนี่ยก็คือจะไหลแล้วมันจะทะลุกางเกงในเลยนะคะคุณแม่คือมันจะแยกยากเหมือนกันระหว่างตกขาวกับน้ำคร่ำนะคะถ้าเป็นตกขาวเนี่ยถ้ามันจะเป็นตกขาวเนี่ยมันจะเป็นมูกๆนะคะแล้วก็ มันจะตกไปที่กางเกงในเนี่ยก็อาจจะเป็นแค่วงๆอยู่แค่ในกางเกงในนะคะ แต่ถ้าเป็น น้ำคร่ำคุณแม่มันจะทะลุไหลทะลุกางเกงในไปเลย อาจจะเปื้อนที่หน้าแข้งคุณแม่หน้าขาคุณแม่ได้ด้วย แต่ก็มีคุณแม่หลายท่าน ยังแยกไม่ออกค่ะว่าเอ๊ะพี่บ๊วยคะอันนี้เป็นน้ำคร่ำหรือว่าพี่บ๊วยคะอันนี้เป็นตกขาว ถ้าแยกไม่ออกจริงๆ ต้องไปให้คุณหมอเช็คดูค่ะ คุณหมอจะมีวิธีตรวจสอบค่ะว่าเป็นน้ำคร่ำหรือ เป็นตกขาวกันแน่ ถ้าคุณแม่ไม่มั่นใจนะ อย่าปล่อยทิ้งไว้ เพราะว่าอะไรคะ ถ้าคุณแม่คิดว่ามันเป็นตกขาวแล้วมันบังเอิญไปเป็นน้ำคร่ำก็คือว่าถุงน้ำคร่ำคุณแม่เนี่ยมันจะมีรูรั่วแล้วนะคะรูรั่วให้น้ำเนี่ยมันลีกออกมาไหลออกมานะคะ น้ำคร่ำไหลออกมา แล้วมันจะเป็นช่องทางของเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียต่างๆเนี่ยมันก็จะสามารถเข้าไอ้ช่องนี้ได้คุณแม่ ก็อาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อในท้องแม่ได้นะคะ แล้วก็ส่งผลถึงน้องได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณแม่มีอาการแบบนี้ไม่มั่นใจว่าเป็นน้ำคร่ำหรือเปล่าน้ำเดินหรือเปล่านะคะ ก็ให้ไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจเช็คนะคะ ช่วงนี้คุณแม่ดูแลรักษาเนื้อรักษาตัวนะคะ ใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกจากบ้านนะคะ หรือแม้กระทั่งอยู่ในบ้านนะคะ เราไม่ควรไว้ใจใครทางนั้นค่ะช่วงนี้นะ คุณแม่แล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ กินร้อนดีที่สุดค่ะคุณแม่ กินร้อนช้อนเรานะคะ รักษาเนื้อรักษาตัวอยู่บ้านนะคะ คุณแม่ ขอให้คุณแม่ปลอดภัยจากโควิด -19 ค่ะ Nurse Station สวัสดีค่ะ